สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะคะ แล้วก็ขอสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนเนาะที่เข้ามาติดตามช่องของจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์ วันนี้นะคะจ๋ามีแนวทางเอามาฝาก เอฟ ซี นะคะ เช่นเดิม อ่าสำหรับนะคะ เอฟ ซี ที่ถามถึงของเฮียนันนะคะ ตอนนี้ลงแล้ว แล้วก็จะมีชุดนึงนะคะที่เป็นประเด็นมากนะคะ ในตอนเนี้ย ก็คือว่าเขาให้มาใช่ไหม เข้ามาแล้วอ่ะเจ็ดงวดชุดสามตัวนะคะสามตัวเข้ามาทั้งหมดเจ็ดงวดแล้วเป็นชุดสามตัวตรงด้วยนะคะแล้วคราวนี้งวดนี้งวดที่แปดมาตามกันต่อแล้วก็จะมีของแอทนาพงพันธ์นะคะแอทนาพงพันธ์เนาะ ก็ งวดที่แล้วเข้าเป็นชุดสามตัวด้วยนะคะสามตัวโต๊ดเนาะให้แปดห้าศูนย์มาแล้วก็สองตัวห้าศูนย์แต่ว่า ห้าศูนย์น่ะมันเป็นเลขอั้นนะคะเลขอั้นแล้วก็ เอ่อ เอฟ ซี หลายคนเนาะบอกว่าซื้อไม่ได้นะคะก็เสียดายนะคะเพราะว่าเป็นเลขที่สวยแล้วก็เลขที่ชอบด้วย เดี๋ยว เอฟ ซี นะคะที่อยากได้มะขามนะตอนนี้แช่อิ่มรอบวันที่ห้านะคะวันจันทร์เหลืออยู่แบบฝักเหลืออยู่สิบแปดโลนะคะตอนนี้นะเหลืออยู่สิบแปดโลนะคะแล้วก็แบบข้อว่างห้าโลนะคะแบบฝักว่างสิบแปดโลแล้วก็ มะขาม สีทองนะมะขามสีทองแบบแกะเปลือกนะคะก็ว่างนะคะใครที่อยากได้ก็ทักเข้ามาแล้วก็มะขามกวนนะคะก็ทักเข้ามาได้เลย แต่แช่อิ่มนะคะรอบวันที่ห้าเนี้ยยังว่างสิบแปดโลนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูแนวทางของแอทนาพงพันธ์นะคะ ชุดแรกของแอทนาพงพันธ์เนาะบนนะคะ อ่ะก็จะบอกไว้ว่าสองจะไม่มาทั้งบนทั้งล่างนะแต่ชุดบนจะมีหนึ่งเจ็ดศูนย์ชุดสองตัวตัดนะคะจะเป็นเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดแล้วก็ตัวกันจะเป็นสามเจ็ดศูนย์กับศูนย์ห้าหนึ่ง วิ่งนะคะจะวิ่งศูนย์ อ่าศูนย์จะยังอยู่ไหมนะคะสำหรับงวดวันที่สิบหกนะ ล่างนะคะวิ่งแปดจะเป็นแปดหนึ่งหนึ่งแปดกับเจ็ดแปดนะอันนี้ของแอทนาพงพันธ์งวดที่แล้วเข้าชุดสามตัวโต๊ดนะคะ สำหรับมะขามนะ เอฟ ซี ท่านไหนที่อยากได้นะคะก็แอดไลน์มาที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า แปด สาม เจ็ด ห้า แปด หนึ่ง สอง นะหรือที่เพจนะคะจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์แฟนเพจนะทักทายเข้ามาได้เลย ของเฮียนันนะคะงวดที่แล้วนะคะเฮียนันเข้าศูนย์ห้าเนาะให้เจ็ดศูนย์ห้าห่างไปแต้มเดียวเอง อ่ะงวดนี้นะคะเฮียนันจัดหางเดียวงวดวันที่สิบหกธันวานะคะ อ่ะก็จะเป็นเก้าเจ็ดห้านะคะสามตัวเก้าเจ็ดห้าหางเดียวล่างนะคะจะเป็นหกห้าตัวเดียวเลย ก็ตัดชุดสองตัวด้วยนะคะเก้าเจ็ดห้าก็จะเป็นเจ็ดห้า เก้าเจ็ดแล้วก็เก้าห้านะคะ ล่างก็หกห้าก็อย่าลืมห้าหกนะคู่โต๊ดอันนี้เฮียนันนะคะ ส่วน เอฟ ซี ที่ถามถึงเลขวิ่งคุณต้อมนะคะเดี๋ยวรอก่อนเนาะ อ่าตอนนี้นะคะต้องรอรอแนวทางรอข้อมูลของคุณต้อมก่อน อ่าต่อมานะคะมาดูแนวทางนี้อย่าลืมนะคะ เอฟ ซี ที่อยากได้มะขามแช่อิ่มนะคะแช่อิ่มแบบฝักนะคะยังว่างสิบแปดโลนะข้อห้าโลนะคะแล้วก็มะขามสุกแกะเปลือกสีทองกับประกายทองนะสีทองจะหวานนะคะหวานมากนะแล้วประกายทองนะคะประกายทองนี้ก็จะ อมนิดๆนะคะอมนิดๆนะใครที่ไม่ชอบหวานเจี๊ยบก็ ไม่ชอบหวานเจี๊ยบก็แนะนำเป็นประกายทองเนาะแต่ถ้าใครที่ชอบหวานไม่เอาแบบติดเปรี้ยวเลยก็จะเป็นสีทองนะคะ อ่ะแล้วก็เดี๋ยวแอดไลน์มาที่เบอร์ศูนย์หกห้า แปดสามเจ็ด ห้าแปดหนึ่งสองนะคะ อ่ะ สำหรับคนเป็นล้านรอเลขนี้นะคะ เจ็ดงวดนะคะเข้ามาแล้วสามตัวนะคะงวดนี้งวดที่แปดนะงวดที่แปดนะคะ เอามาดูแนวทางนะคะจะให้ เลขมาทั้งหมดอ่ะแปดหางแปดชุดทุกงวดนะคะแล้วเข้าทั้งหมดเจ็ดงวดให้มาเจ็ดงวดก็เข้าเจ็ดงวดเลยแม่นไม่แม่นไม่รู้นะแต่ว่า <laughs> ถ้าแม่นนะโคตรแม่นแต่ว่างวดที่แล้วอ่ะ ก็ได้ข้อมูลมาเพื่อนส่งให้นะคะเข้าจริงๆนะคะเข้าชุดสามตัวตรงนะคะ วันนี้มาดูก็จะมีสามศูนย์สี่ สามศูนย์ห้านะคะสามหนึ่งสี่ สามหนึ่งห้า แปดศูนย์สี่ แปดศูนย์ห้าแล้วก็แปดหนึ่งสี่ แปดหนึ่งห้านะ ก็คือว่า ถ้าให้แม่นนะคะแม่นแล้วก็ให้เข้าจริงนะคะอย่างเงี้ยน่าลุ้นนะ ซื้อติดไว้สัก นิดๆหน่อยๆอ่ะพอได้ลุ้นนะคะลอตเตอรี่ก็เอาไว้ลุ้นด้วยก็ยิ่งดีนะคะอ่าถ้าให้เข้า ชุดสามตัวนะคะน่าลุ้นมากนะอย่าลืมซื้อนะคะอันนี้แจ้งไว้เลยนะคะอย่าลืมเด็ดขาดนะ อ่าฝากแจ้ง เอฟ ซี ด้วยนะคะฝากแจ้ง เอฟ ซี นะ เอฟ ซี ท่านไหนนะคะที่ทักทายเข้ามานะคะสั่งมะขามแล้วก็ขอบคุณมากนะคะใครที่ยังไม่ได้สั่งนะคะก็สั่งได้เลยแล้วก็เดี๋ยวมะขามนะคะใคร เอฟ ซี ที่อยากได้มะขามแบบ สุกแบบอ่าเป็นฝักอะ รอก่อนนะคะรอก่อนเนาะตอนนี้มีแต่แบบแกะเปลือกนะคะแล้วก็แช่อิ่มแล้วก็มะขามกวนเนาะแช่อิ่มนะคะทั้งหมดรอบวันที่ห้านี้ก็จะประมาณนะคะจะประมาณวันที่สิบนะคะจะห่างกันห้าวันนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงก็ทักทายเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ